สวัสดีค่ะ พบกับส้มอีกแล้วค่ะ กับเพจ Mitsu ป้ายแดงโปรแรงทุกรุ่นค่ะ วันนี้ส้มอยู่ที่นี่เลยโชว์รูม Mitsu กรุงเทพ สองพันเก้า สาขามีนบุรีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ กับ triton เขาเรียกว่าอะไรอะ triton หัวเดี่ยวใช่ปะอ่ะใช้คำว่า triton หัวเดี่ยวกันแล้วกันนะคะ กับ triton หัวเดี่ยวนะคะ กับแคมเปญฟรีดาวน์ฟรีตู้ทึบ วันนี้ของแถมมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปนี่เลยค่ะกับของแถมแคมเปญฟรีดาวน์ที่เรามอบให้กับลูกค้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราฟรีตู้ทึบให้อย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ นอกจากว่าจะได้ฟรีตู้ทึบแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้ายังผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็กับแคมเปญฟรีดาวน์คือฟรีจริงๆนะ แล้วก็ฟรีตู้ทึบแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าในรถเรามีอะไรให้อีก แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ดูสิคะตู้แบบนี้ที่เราแถมให้กับลูกค้า ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกความสูงได้เองด้วยนะคะ แล้วก็ภายในเป็นแบบนี้เลย มีนี่ให้ด้วยกระบะ liner ด้วยนะคะ ก็คือในส่วนของแคมเปญฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ฟรีตู้ แล้วก็ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ กับแคมเปญเพจดีๆของเรานะคะ Mitsu ป้ายแดงโปรแรงทุกรุ่นค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันอีกนะคะว่าด้านหน้าเรามีอะไรให้บ้างค่ะ ด้านในตัวรถกันค่ะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นตัวหัวเดี่ยวค่ะ ซึ่งปกตินะคะ ลูกค้าที่ได้ซื้อตัวนี้เนี่ยก็ได้ฟังก์ชันที่มันครบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้ารอบคัน กระจกไฟฟ้านะคะพวงมาลัย surround แอร์แบ็กแล้วก็ เอ บี เอส แล้วก็ อี บี ดี นะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เราเสริมออปชันพิเศษให้กับลูกค้าค่ะ มาดูเลยค่ะ ว่าเราเสริมเป็นตัวนี้ เขาเรียกว่าจอ Android ค่ะ ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ซึ่งสามารถที่แบบในระหว่างที่ลูกค้าวิ่งรับงานก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้แบบเพลินๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเบาะภายในก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังไวนิลด้วยค่ะ ที่สำคัญนี่มาดูอีกนี่ อันนี้คือแบบว่าแถมเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับแคมเปญฟรีดาวน์ตัวนี้คือนี่เลยกันสาด แถมกันสาดติดฟิล์มให้ให้ครบกันเลยทีเดียวค่ะ กับแคมเปญฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูด้านหน้ากันค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับด้านหน้าด้านสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เราจะให้ดูว่าเราทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างกับแคมเปญฟรีดาวน์ผ่อนเพียง แปดพัน นะคะ กับ triton นะคะ ตัว single cab ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เดิมๆเนี่ยกระจังหน้าเขาไม่ใช่แบบนี้แน่นอน ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Mitsu จะรู้อยู่แล้วค่ะ ว่ากระจังหน้าของตัวหัวเดี่ยวจะไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่าเราทำพิเศษให้กับลูกค้าเลยนี่เลยเห็นไหมคะว่าทำสีใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ให้เหมือนกับตัวหน้าใหม่ ๆ เลยอะค่ะ ก็คือแบบตัวนี้พอทำสีใหม่เข้ามาปุ๊บนะคะ มันดูหรูหราแล้วก็ดูไฮโซมากขึ้นนะคะ ไม่เหมือนกับหัวเดี่ยวธรรมดาทั่วๆไปด้วยค่ะ กับตัวนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกรับแคมเปญฟรีดาวน์ฟรีตู้ฟรีของแถมแบบนี้ได้เลยนะคะ สนใจเนี่ยสามารถทักมาที่เพจเราได้เลยค่ะ เพจ Mitsu ป้ายแดงโปรแรงทุกรุ่นค่ะสำหรับวันนี้พี่ส้มไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ